สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่เคารพรักและเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การตรงต่อเวลาสมาชิกของในกลุ่มของพวกเรามีดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรพันธ์สุชี
สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าเด็กชายณัฐพงศ์อดทน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมลพันธ์กุยางค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาหมีหอมค่ะ
โครงงานเรื่องการตรงต่อเวลา
1. วัตถุประสงค์ 1. มีความรับผิดชอบ
2. สาเหตุ 1. นอนดึกมากเกินไป 2. ช่วยงานแม่ตอนกลางคืน 3. เกียจคร้าน 4. นอนไม่หลับ
5. หลักธรรมอิทธิบาทสี่ 1. ฉันทะ การมีใจรักในสิ่งที่ทำ 2. วิริยะ ความมุ่งมั่นทุ่มเท 3. จิตตะ ใจจดจ่อและรับผิดชอบ 4. วิมังสา การทบทวนสิ่งที่ได้คิดได้ทำ
6. ชวนทำเป้าหมาย ความรับผิดชอบ
7. เป้าหมาย 1. จำนวนนักเรียน 17 คน 2. นักเรียนตรงต่อเวลาทุกคนค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณ